สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว วันนี้เราจะมาติดตั้งระบบน้ำให้กับน้องๆกันค่ะ เป็นระบบหัวพ่นหมอกทั้งหมด 4 จุด จุดแรกคือน้องหมูเด้ง จุดที่ 2 กรงนกใหญ่ จุดที่ 3 ลานแสดงช้าง จุดที่ 4 จุดสุดท้ายนะคะ ลานแสดงโชว์นกเพนกวินค่ะ ค่ะสำหรับกรงน้องหมูเด้งนะคะเราก็จะติดตั้งชุด timer 1ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดหัวพ่นหมอกสแตนเลสนะคะ ให้กับกรงน้องหมูเด้ง1ชุดค่ะ แล้วก็จะให้กับกรงของพ่อน้องหมูเด้งอีก1ชุดค่ะ
กำลังทดสอบหัวพ่นหมอกก่อนที่เราจะติดตั้งเข้ากับคอกหมูเด้งนะคะนี่ พอติดแล้วจะฟุ้งๆแบบนี้เลย เย็นแน่ตอนกลางวันน่ะหมูเด้ง นู่นแม่โจน่ากับน้องหมูเด้งแอบมาเล่นน้ำตอนกลางคืน ถ้าเป็นตรงนี้นะคะจะถ่ายจากมุมนักท่องเที่ยว
ค่ะและในส่วน Bird Area นะคะเราก็ติดตั้งเป็นหัวพ่นหมอกชุดทางเดินนะคะ จะมีทางเดินฝั่งทางด้านนี้นะคะ น้ำตกสองข้างเลย สำหรับที่นี่นะคะเราใช้หัวพ่นหมอกทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบแรกจะเป็นหัวสแตนเลสนะคะ และแบบที่ 2 จะเป็นหัวพลาสติกค่ะ สำหรับลานให้อาหารช้างตรงนี้นะคะ เราติดตั้งชุดตู้พ่นหมอกอัตโนมัติ สั่งการเปิดปิดด้วย timer และหัวพ่นหมอก 4 ทางอีก 4 ตัวค่ะ
นั่นน้องอยู่ครึ่งตัวก็จะได้แค่ครึ่งตัวฝั่งนี้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สถานีนกเพนกวินนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำระบบหัวพ่นหมอกนะคะสำหรับทางเดินแล้วก็ลานแสดงโชว์ให้กับน้องนกเพนกวินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันระบบกันข้างในเลยค่ะ ค่ะและนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินนะคะสำหรับน้องๆที่จะมาโชว์ตัวนะคะเราก็จะติดหัวพ่นหมอกให้กับน้องๆข้างบนตรงนี้เลย เวลาน้องๆเดินมานะคะ ก็จะได้อากาศสดชื่นเย็นสบาย ค่ะสำหรับระบบต้นน้ำนะคะ ของเราก็จะติดตั้งเป็นชุด strainer กรองละเอียดนะคะไส้ disc นะคะ แล้วก็จะเป็น timer ตั้งเวลารดน้ำนะคะ อีก 2 ตัวค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นลานแสดงโชว์ของน้องนกเพนกวินนะคะ แล้วก็เราจะมาติดหัวพ่นหมอกตรงนี้เลย ตรงลานแสดงเพื่อที่จะปรับอุณหภูมิให้น้องนะคะ เวลาน้องออกมาโชว์ตัวจะได้ไม่ร้อนกันนะคะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel.